โอเค น่าจะมาแล้วเนาะ สวัสดีครับผมวันกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Local L หรือ Old Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Nier Reincarnation กันอีกครั้งนะครับผม มาเล่น Character Quest กันเนาะ มาครับผม เรื่องวุ่นๆของพลียะพลีเยตครับผม เพิ่งรู้จากชื่อว่าน้องเขาชื่อพลีเยตครับผม <laughs> ไปลุยกันเลยดีกว่า อีกอย่างหนึ่งครับผม ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมเล่นเกมนี้มา 230 วันแล้ว <laughs> นานเหมือนกันนะเนี่ย
You don't have to do this.
โอ้ยตกใจหมดเลย บอกว่าไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้ ใครไม่ต้องทำอย่างนี้ครับผม
I've got enough death for everyone.
I never wanted to fight.
เมื่อกี้บอกว่าไม่อยากจะสู้เหรอ นี่อาจจะมาบอกว่าน้องเขาแปลงเป็นเหมียวน้อยได้ยังไงเนาะ อ้าว จะว่าเหมียวน้อยก็ไม่ได้เนาะ เหมียวใหญ่เลยล่ะ ตัวเบลเลอร์เลย เอ้า
I look nervously around the classroom.
อ๋อ เธอมองไปที่ห้องเรียนอย่างเรากังวลครับผม
Surrounded on all sides by other newly enrolled students.
ห้อมล้อมไปด้วยนักเรียนใหม่
With backs straight and eyes wide.
อ่าฮะ นั่งตัวตรงแล้วตาเปิด กว้าง
They listen intently as our professor explains about life at the school.
ก็นะ ฟังที่อาจารย์พูดอธิบายอย่างขมักเขม้นครับผม โอเคนี่เหรอ อ่ะ
Currently, the professor is talking about roles students can take on
ตอนนี้อาจารย์กำลังบอกว่าเด็กนักเรียนสามารถทำอะไรบ้างได้บ้างนะ
in order to show their independence. Clever kids join the student council.
ก็นะอยากจะมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น เด็กนักเรียนก็เข้าร่วมกับไอ้นี่ คณะ กรรมการนักเรียนเนาะ
Athletic kids take up sports.
บางคนก็ไปเล่นกีฬา
Good-looking kids are hall monitors.
อ่าฮะ
Everyone around me has something they excel at, and they volunteer for their new roles with enthusiasm.
โอเค ก็คือเด็กเด็กรอบข้างเธอเนี่ย มีพรสวรรค์เป็นของตัวเองอ่ะ แล้วก็นะ อาสาว่าจะทำนู่นทำนี่ครับผม
As roles are chosen and students depart, I find myself growing increasingly sullen.
ก็นะ พอทุกคนได้หน้าที่ของตัวเองก็แล้วก็ออกไปเนาะ เธอก็รู้สึกว่าเอิม <laughs> นะตัวเองแบบ ว่า
I'm not a fast thinker, you see.
อ่าฮะเธอไม่ใช่คนที่คิด อย่างรวดเร็วได้
Nor am I especially pretty or active.
แล้วก็ไม่ใช่คนสวยด้วยแถมยัง เป็นคนเก็บตัวด้วย
Honestly, I don't know what role I could take.
เธอไม่รู้ว่าเธอควรที่จะทำหน้าที่อะไร
Ultimately, I don't volunteer for anything.
สรุปก็คือเธอไม่อาสาอะไรอะไรเลยทั้งนั้นครับ ผม
Choice I attempt to justify by telling myself I don't have anything to be proud of anyway.
เธอให้เหตุผลกับตัวเองว่าเธอไม่มีอะไรดีอ่ะ อ๋อโอเคจบตรงนี้ try again เหรอ ไม่เอา ขอบใจ อ้าวเดี๋ยวแล้วนี่ล่ะ แรงเหรอโอ้ต้องแรง ขึ้นตามแรงเหรอ เอาสวยแล้ว โอ้ต้องเป็นตามแรงมา เอ้ย อย่างนี้ได้ไหมแรงสองแล้วอ่ะ เฮ้อ สวยเลยไม่รู้ครับผม ไม่รู้ว่ามันต้องเอาตามแรง โอ้โหแล้วกว่าจะไปถึงแรง10ได้ชาติไหนกันเนี่ย
I'll grind 'em into dust.
I've got enough death for everyone.
โอ้โหสวยเลย
More of you come to die?
ผมไม่รู้มันต้องเอาตามแรงโอ้โห แล้วนี่ก็ต้องไปแรงสามโอ้ เป็นไงแรง4ไหม3โอ้ยได้แค่3เอง ไปลุย เอ้ยเดี๋ยว นี่ผมเล่นแรง2ใหม่ใช่ไหม
I'll cut down everything in my way.
เยี่ยม
I never wanted to fight.
More of you come to die?
นั่นไงเล่นแรง2ใหม่จริงด้วย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ผมคงเอาแค่ครึ่งตอนก่อนนะครับนะ ก่อนแล้วกันนะครับผมแบบว่าเอาแค่แรง4อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่ตอนที่ผมได้ น้องเขาแรง10แล้วอะไรอย่างนี้ โอ้โหแล้วแบบต้องไปนั่งเก็บแรงด้วยเนี่ย เพราะผมคิดว่าน่าจะเหลือ
I'll grind 'em into dust.
อีก 2คนที่ผมยังไม่ได้แรง10ทีอ่ะ
I've got enough death for everyone.
More of you come to die?
ต้องเปลี่ยนชื่อด้วยโอ้โห ตอนแรกว่าจะเล่นทีเดียวให้จบครับผม ไม่จบ ไม่ถึงแรง4ด้วย แรง4ไหมเกือบไม่ถึงโอ้โห เรียบร้อยแรง4
You don't have to do this.
ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้เข้าใจแล้วเพิ่งได้ยินครับผม
I've got enough death for everyone.
น้องแบบว่าฉันมีความตายมาให้มากพอสำหรับพวกแกเอ้ย อืม อืม
You're going to be last, I think.
อืม เธอจะเป็นคนสุดท้ายเธอคิดอย่าง นั้น
You're going to be last because you're always last. Always have been, always will be.
เธอจะเป็นคนสุดท้ายเพราะว่าเธอก็เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไป
Someone always stands in the center of the stage, but that someone is never me.
ก็คือบางคนก็แบบว่าเป็นจุดศูนย์รวมของความสนใจเนาะแต่คนคนนั้นไม่เคยเป็นฉันครับผม
I'm too dull, too plain.
ก็คือแบบว่าธรรมดาเกินไปครับผม
Whatever role I have in this world, I know it will be a minor one.
ไม่ว่าตำแหน่งของฉันจะเป็นยังไงในโลกแห่งนี้ฉันรู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นหน้าที่ธรรมดาเล็กๆธรรมดาเท่านั้นครับผม ไม่ใช่หน้าที่ใหญ่อะไร อ๋อน่าจะเป็นอันที่แบบว่ามีวุบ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 อย่างเงี้ย
The next thing I know, I find myself sitting in an empty classroom.
ก็จะรู้ตัวอีกทีนึงเธอก็รู้เอ้ยเธอก็นั่งอยู่ในห้องที่ไม่มีใครอยู่แล้วครับผม
With an orange sunset illuminating the windows.
เออก็เห็นอันนี้ ก็คือเย็นแล้วอะดวงอาทิตย์จะตกดินแล้ว
The clock hands tick, tick, tick the moments away from my life.
อ่ะฮะ ก็นะก็มีเสียงนาฬิกา ทิกทิกติ๊กติ๊กนะแบบว่าเวลาผ่านไปครับผม
And for some reason I cannot explain, I begin to panic.
อ่าเธอก็แบบว่าไม่รู้ว่าเธอจะอธิบายยังไงเธอเริ่มตื่นตระหนกครับผม อะไรอะ ตื่นตระหนกอะไรอะ
I bolt out of my seat and throw open the classroom door.
อ่าก็เธอก็ลุกขึ้นมาจากเก้าอี้แล้วก็วิ่งออกไปเปิดประตู
Only to realize I have absolutely nowhere to go.
รู้ตัวอีกทีหนึ่งคือพอเปิดประตูแล้วใช่ไหมเธอแบบว่าอ้าวแล้วควรจะไปไหนต่ออะไม่รู้ว่าควรไปไหนต่อครับผม อ๋อแค่นี้เนาะเออ ชีวิตเธอ โอเคครับผมทุกคนคลิปนี้สั้นนิดนึงเนาะผมไม่รู้ว่ามันต้อง ใช้แรงตัวละครถึงจะเล่นต่อได้เนาะ เฮ้ยแย่เลย โอเคนะครับแล้วไว้ค่อยเจอกันอีกทีในคลิปที่2แล้วกันนะสำหรับของน้อง Priyet มึง โอเคนะครับ สวัสดีครับผม